สวัสดีครับมาดูกันนะครับพระธาตุหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหล็กไหลนะครับผม ของ ตาต่ายพาชมพระธาตุหรือเรียกอีกอย่างหนึ่ง เหล็กไหลนะครับ ของแท้มีอาจารย์มีครูบาอาจารย์นะครับ ใครสนใจนะครับ บูชาได้นะครับ สอบถามมาได้นะครับ องค์ทรายนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ทราย เม็ดทรายทะเลทรายนะครับ มีชื่อเรียกรู้นะครับ ผมลืมนะครับผมตั้งชื่อเองนะครับว่าเม็ดทะเลทรายนะครับ อาจารย์บอกอยู่นะครับว่าเป็นชื่ออะไรนะครับ ผมคนขี้ลืมนะครับผม <laughs> แก่แล้วนะครับ คนขี้ลืม มีไว้คุ้มครองนะครับ คุ้มครองทรัพย์สินคุ้มครองครอบครัวนะครับ องค์หนึ่งคุ้มครองได้1 ถึง 7 คนนะครับ1 ถึง 7 คน นะครับองค์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าบารมีมากนะครับ มากกว่า7คนนะครับถึง12คนนะครับองค์หนึ่งต่อ12คนด้วยกันนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองในบ้านนะครับ เรียกเงินเรียกทองเงินทองอะไรมาเทมานะครับแต่ต้องทำงานด้วยนะครับ มันจะได้มาอย่างง่ายดายนะครับเงินทองอะไรมาเทมาคิดสิ่งใดก็สมหวังดังใจปรารถนา ทุกประการนะครับ องค์นี้เป็นสีนิลนะครับเดี๋ยวดูนะครับ มีประกายหรือเปล่านะครับ มีประกายเป็น ครอบจักรวาลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเป็นครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาลนี้คือครอบทั้งโลกครอบ ทั้ง ยิ่งกว่าโลกนะครับเป็นจักรวาลนะครับผม เป็นจักรวาลนะครับข้างในจะเป็นจักรวาลนะครับ พิสูจน์ได้นะครับ ต้องเสียค่าพิสูจน์นะครับถ้าไปพิสูจน์นะครับกับอาจารย์นะครับ ถ้ารับกับผมเองนะครับไม่ต้องพิสูจน์นะครับ เงินมาของไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับเงินมาของไปนะครับ สอบถามได้นะครับ 098 936 7021 คนที่มีบุญมีบารมีมีวาสนามีเงินเท่านั้นนะครับที่จะบูชาได้นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่า มาดูแต่ไม่มีเงินนะครับผมส่วนมากนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อยากได้แต่ในหน้านะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับคนเรานะครับ อยากได้ค่ารถนะครับมาดูนะครับถ้าอยากได้ท่านก็มาเองนะครับ ต้องมาเองนะครับไม่มีค่ารถให้นะครับ นี่องค์สีเขียวนะครับเป็นสีเขียว มีน้ำหนักอยู่นะครับผมน้ำหนักหนักอยู่นะครับผมหนักอยู่นะครับโปร่งใสนะครับ ไม่มีการดูดแม่เหล็กนะครับ <laughs> ของแท้นะครับผม บอกได้เลยนะครับว่า พิสูจน์ได้นะครับทุกอย่างนะครับที่ท่านต้องการนะครับพิสูจน์แบบไหนก็ได้หมด แต่ท่านต้องมีเงินนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับต้องมีเงินเท่านั้นนะครับที่จะ ครอบครองไปได้นะครับ องค์นะครับองค์หนึ่งนะครับ ถ้าบูชากับผมนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พอโดยประมาณนะครับแต่ถ้า พิสูจน์นะครับต้องไปที่อาจารย์นะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยล้านนะครับ แต่มาสำหรับผมก็เป็นหลัก10 ล้านนะครับ หลักสิบนะครับผมบอกไว้ก่อนนะเป็นหลักสิบนะครับไม่ถึงหลักร้อยล้านนะครับ ไม่ใช่10 บาทนะครับผม <laughs> นะครับผม แต่ถ้า10 ล้านยังพอคุยกันได้นะครับ ยังพอคุยกันได้นะครับ นี่จะเป็นสีดำนะครับสีนิลนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ท่านผู้ชมนะครับพี่ๆนะครับ ต้องดูทางด้านโทรทัศน์นะครับจอใหญ่นะครับดูนะครับจะเห็นชัดนะครับผม ซูมดูในมือถือก็ได้นะครับซูมดูก็ได้นะครับก็จะเห็นชัดอยู่นะครับ เพราะว่าผมถ่ายทำยาวนะครับโดยไม่มีเสียงพากย์นะครับ อันนี้ผมมาพากย์ใส่อีกทีหนึ่งนะครับผม ตัดต่อนะครับเป็น แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับประมาณ2 นาทีได้นะครับก็ ไปดูที่คลิปสั้นเอานะครับผมคลิปสั้นนะครับ จะมีนะครับ2 นาที2 นาทีอยู่นะครับ เป็นคลิปสั้นนะครับ ให้อันนี้เป็นคลิปยาวนะครับ ก็ ทักทายมานะครับผมสำหรับผู้ที่ เอาไว้ป้องกันตัวนะครับป้องกันภัยนะครับอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับ คนไม่ดีคนปองร้ายนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับผม สามารถคุ้มครองได้นะครับ 100% นะครับ คนที่ได้ไปต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะครับ มีศีลมีธรรมนะครับ ท่านก็จะปกปักรักษาและคุ้มครองนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่มีศีลมีธรรมก็เราก็ต้องสร้างเองนะครับผมเอาไปก็สร้างเองนะครับ สร้างศีลสร้างธรรมเอานะครับ ไม่มีใครสร้างได้นะครับนอกจากตัวเองเท่านั้นนะครับอันนี้องค์สีดำหรือเปล่านะครับ จะมีประกายเพชรอยู่นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นสีใสเกี่ยวเลยครับเกี่ยวกับ แม่ชีนะครับ กลายเป็นสำหรับผู้หญิงนะครับบูชาองค์ไปก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีเสน่ห์นะครับ คิดสิ่งใดก็สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการทุกองค์นะครับผมคุ้มครอง ทุกองค์นะครับผม คลิปก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับประมาณ10 นาทีนะครับผม10 นาที ก็ ลองพิจารณาเอานะครับผม มีไม่เยอะนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ พิสูจน์ได้ ทุกอย่างนะครับผมพิสูจน์ได้ทุกอย่าง นะครับ ถ้าไปพิสูจน์นะครับ ต้องมีการ เซ็นนะครับผมเซ็นสัญญาพิสูจน์กันนะครับผมต้องเสียเงินนะครับ ค่าพิสูจน์นะครับมันแพงนะครับผมพิสูจน์ทุกอย่างได้นะครับ พิสูจน์ก็หลักล้านเลยนะครับผมพิสูจน์หลักล้านพิสูจน์อะไรก็ต้องเอานะครับผมผ่านอะไรก็ต้องเอานะครับ เพราะว่าไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับผม พิสูจน์ได้ทุกอย่างครับ ไม่ผิดหวังนะครับผม ทางเราจะไม่โม้นะครับผมพูดเป็นความจริงเลยนะครับผม ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ทางช่องของเรานะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขกับความเจริญนะครับ สิ่งใดก็สมหวังดังใจปรารถนา ทุกประการนะครับพูดคุยกันได้นะครับ ท่านที่มีเงินที่หลักสิบนะครับหลักสิบก็พูดคุยกันได้นะครับ สีดำสีดำแอบ มีเกลือจักรวาลอยู่ข้างในอยู่ด้วยนะครับเป็นเม็ดขาวๆใสๆเป็นกากเพชรนะครับผม ซึ่ง ออกมาเองโดยธรรมชาตินะครับ พิสูจน์ได้นะครับโอเคก็หลายร้อยนะครับหลายร้อยอยู่นะครับเป็นหลักร้อยนะครับที่มีประกายนะครับผม สำหรับสีล้วนๆก็เป็นหลักสิบนะครับ สำหรับผมนะครับแต่ก็หลักสีดำก็สีนิลนะครับเป็น ก็เป็นหลักร้อยเหมือนกันนะครับเป็นละรุ่นนะครับ เป็นละที่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับผมทีนี้ต้องให้อาจารย์ บอกอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับแต่ก็หลักร้อยนะครับผมก็มีนะครับผม แต่มาพูดคุยกับผมนะครับ หลักสิบก็ได้นะครับปล่อยได้นะครับ รับบูชาได้ ไว้ให้นายไว้ให้เจ้านายไว้ให้ พี่น้องนะครับเจ้านายที่มีปัญหาขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมนะครับ